สวัสดีค่ะ รอบนี้ครูนิมีไอเดียนะคะ การทำต้นคริสต์มาสแบบใหญ่เนาะเน้นประดับตกแต่งไว้หน้าบ้านนะคะ อันนี้ความสูงประมาณหนึ่งเมตรครึ่งนะคะ วันนี้มาในธีมแบบสโนว์นะคะ เป็นแบบหิมะเลยนะ สวยหวานนิดนึงนะคะทุกคนอ่ะไปดูวิธีทำกันเลยจ้า เราใช้เทปกาวนะคะ ใช้กาวใสก็ได้หรือว่ากาวโฟมอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แล้วเราก็ม้วนนะคะ ล็อกไม้ไผ่กับยางรถยนต์นะคะ ให้รอบๆกันค่ะ เทปกาวโฟมก็ได้นะคะ เทปกาวใสก็ได้นะคะ แล้วก็พันตรงยอดแบบนี้นะคะ ให้เขาแน่นเลยนะคะ แกนปล่อยเลยลูก เออพันนะคะ ล็อกเขานิดนึง ล็อกก็คือวนสักสองรอบนี่ค่ะ เป็นการล็อกเขาไว้ หลังจากนั้นเราก็พันเลยค่ะเสร็จแล้วนะคะเอ่อหลังจากที่เราทำมาหลายอย่างเนาะ ดี ไอ วาย หลายอย่างครูว่าตัวนี้ค่ะ ตัวยางรถยนต์เนี่ยวงเขากว้างนะ ทำให้รูปทรงต้นคริสต์มาสอะสวยนะคะ ทุกคนสวยมากขอให้มีความสุขความสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างที่ตั้งใจนะคะ ขอให้ปีนี้เฮงๆรวยๆจ้าทุกคน ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปของคุณครูเรื่อยมานะจ๊ะ สวัสดีค่ะ